ประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระผู้ได้รับการยกย่องจากผู้ศรัทธาทั้งหลาย ว่าเป็นพระผู้เลิศทางธุดงควัตร หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นพระอาจารย์ใหญ่ของธรรมยุตนิกาย หรือสายกรรมฐานพระป่า ท่านปฏิบัติตนตามแนวทางคำสอนของพระวินัยสงฆ์และยึดถือธุดงควัตรด้วยจริยวัตรอย่างเคร่งครัด คำสอนพระป่าสายพระอาจารย์มั่น คือแนวทางในการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านยังได้เผยแพร่ให้แก่คนทั่วไปอย่างกว้างขวาง จนมีพระสงฆ์และฆราวาสเป็นลูกศิษย์จำนวนมาก หลวงปู่มั่นได้บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ 15 ปี ณ วัดบ้านคำบง เมื่อบวชได้2 ปี บิดาขอให้ลาสิกขาเพื่อช่วยงานทางบ้าน ต่อมาหลวงปู่เสากันตะสีโล ได้เดินธุดงค์มาปักกฎอยู่ที่บ้านคำบง พระอาจารย์มั่นในขณะเป็นฆราวาสจึงเข้าถวายการรับใช้ และด้วยจิตของท่านที่นึกถึงแต่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์และมีจิตศรัทธาในข้อวัดปฏิบัติของหลวงปู่เสา จึงได้ถวายตัวเป็นศิษย์ติดตามเดินทางเข้าเมืองอุบลราชธานี จนเมื่ออายุได้ 23 ปี หลวงปู่ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ณ วัดเลียบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2436 โดยมีพระอริยกวี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีทา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับขนานนามเป็นภาษามคธว่า ภูริทัตโต แปลว่า ผู้ให้ปัญญา หลังจากท่านได้ศึกษาธรรมปฏิบัติณวัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาในปีพ.ศ. 2436 ได้ออกจาริกเดินธุดงค์ติดตามหลวงปู่เสา กันตะสีโร ในปีพ.ศ. 2443 พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ธุดงค์วิเวกไปพำนักจำพรรษาณพระธาตุพนม ซึ่งในยุคนั้นประชาชนไม่รู้ถึงความสำคัญของวัดพระธาตุพนมเท่าใด ครั้นเมื่อคณะของท่านมาพำนักจำพรรษา จึงได้บอกชาวบ้านว่า พระธาตุพนมองค์นี้เป็นพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ข้างในบรรจุอัฐิธาตุของพระพุทธเจ้า เมื่อชาวบ้านได้รู้เช่นนั้นแล้ว ก็พากันบังเกิดปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงช่วยกันทำความสะอาด เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสาม ก็พาญาติโยมทั้งหลายทำบุญ จนเป็นประเพณีสืบต่อกันมา ปีพ.ศ. 2455 พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ออกธุดงค์วิเวกเพียงลำพังองค์เดียว ได้พำนักปักหลักบำเพ็ญเพียรที่ถ้ำสาลิกา จังหวัดนครนายก ณ ถ้ำสาลิกาแห่งนี้ ท่านได้รู้ได้เห็นธรรมอันอัศจรรย์ และได้ประสบเหตุการณ์ต่างๆหลายประการ อย่างตอนที่ท่านรู้สึกว่า โรคเจ็บท้องที่เคยเป็นประจำชักกำเริบ และมีอาการรุนแรงขึ้นตามลำดับ แต่ด้วยเหตุว่าท่านได้บำเพ็ญบารมีไว้มาก ในพระบวรพุทธศาสนา ท่านจึงตัดสินใจออกไปนั่งสมาธิ เจริญอสุภกรรมฐาน จนกระทั่งจิตเกิดความอัศจรรย์ 3 วัน 3 คืน พอจิตของท่านอิ่มตัวจากการประพฤติปฏิบัติ ได้เกิดนิมิตต่างๆขึ้นมา จึงนำสิ่งที่ได้พบเห็นมาพิจารณาธรรมในข้อที่ว่า กายะทุกขังอริยสัจจัง คือว่าพิจารณาว่ากายเป็นทุกข์ไม่ทำให้เกิดความสุขให้เรา ระหว่างการภาวนา ท่านระลึกได้ว่า ท่านเคยปรารถนาพุทธภูมิ คือปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า จึงค้นลงไปอีกว่าปรารถนาตอนไหน พอเห็นว่าปรารถนาเมื่อสมัยพระศาสนาของพระโคตมะพุทธเจ้า จึงเห็นว่าผ่านมานานแล้ว ท่านเล่าอีกว่า ถอนความปรารถนานั้น มุ่งมั่นความพ้นทุกข์ในปัจจุบันชาติ จากนั้นเกิดเหตุในนิมิตว่า มียักษ์ตนหนึ่งจะเข้ามาทำร้าย แต่ไม่สามารถทำร้ายท่านได้ ยักษ์ได้ยอมแพ้และได้เนรมิตกายกลับเป็นเทพบุตร กล่าวอ้างพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ในกาลเวลาต่อมา จิตท่านจึงรวมเห็นโลกทั้งโลก ราบเรียบเสมอด้วยลักษณะทั้งสิ้นภายในจิต หลวงปู่มั่นภูริทัตตะ มหาเถระ ละสังขารเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ.
2492 อายุ 79 ปี 56 พรรษา ณ วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ต่อมาอัฐิของท่านได้แปรสภาพกลายเป็นพระธาตุในหลายที่ที่ได้มีการแจกตามจังหวัดต่างๆ ที่ได้ส่งตัวแทนมารับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระกรรมฐานแห่งยุค ตำนานชีวิตของท่านถูกกล่าวขานกันไม่รู้จบ เป็นที่ประจักษ์แก่ศิษย์ผู้ใกล้ชิดถึงญาณความรู้กว้างขวาง แม่นยำ ทุกด้าน หาผู้เสมอได้ยากยิ่ง มีผู้สนใจในธรรมปฏิบัติได้ติดตามศึกษา อบรมจิตใจมากมาย ศิษยานุศิษย์ของท่านได้แพร่กระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย ธรรมะของหลวงปู่มั่นเป็นธรรมะที่ออกมาจากใจ เฉียบคม เต็มไปด้วยข้อคิด ปัญญา เป็นมรดกตกทอดมาให้ลูกหลานชาวพุทธจนถึงทุกวันนี้ แนวปฏิบัติที่ท่านยึดมั่นมาตลอดชีวิตนั้นคือธุดงค์ ซึ่งธุดงควัตรข้อสำคัญที่ท่านสามารถยึดมั่นมาตลอดจนวาระสุดท้ายของชีวิตมี7ประการคือ ปังสุกุลิกังคะธุดงค์ คือถือนุ่งห่มผ้าบังสกุล ปิณฑปาติกังคะธุดงค์ คือถือภิกขาจารวัตรเที่ยวบิณฑบาตมาฉันเป็นนิจ เอกปัตติกังคะธุดงค์ คือ ถือฉันในบาตรใช้ภาชนะใบเดียวเป็นนิจ เอกาสานิกังคะธุดงค์ คือ ถือฉันหนเดียวเป็นนิจ ครุปัจฉาภัตติกังคะธุดงค์ คือ ถือลงมือฉันแล้วไม่ยอมรับเพิ่ม เตจีวะริตังคะธุดงค์ คือ ถือใช้ผ้าไตรจีวร3ผืน อารัญญิกังคะ คือ ถือละเว้นการอยู่ในเสนาสนะใกล้บ้าน ขอยกตัวอย่างคำสอนของหลวงปู่มั่น คือ เราทั้งหลายต่างเกิดมาด้วยวาสนา มีบุญพอเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มภูมิ ดังที่ทราบอยู่แก่ใจ อย่าลืมตัว ลืมวาสนา โดยลืมสร้างคุณงามความดี เสริมต่อ ภพชาติของเราที่เคยเป็นมนุษย์ จะเปลี่ยนแปลงและกลับกลายหายไป เป็นชาติที่ต่ำทราม ท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน เมื่อเห็นเขาตกทุกข์ หรือกำลังจน จนน่าทุเรศ เราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้น หรือยิ่งกว่านั้นก็ได้ เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆ ไม่มีใครมีอำนาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมดี กรรมชั่ว และเรามีทางสร้างได้ เช่นเดียวกับผู้อื่น เกิดมาแล้วก็แก่ เจ็บ ตาย แต่ก่อนจะตาย ทานยังไม่มีก็ให้มีเสีย ศีลยังไม่เคยรักษา ก็รักษาเสีย ภาวนายังไม่เคยเจริญ ก็เจริญให้พอเสีย จะได้ไม่เสียที ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ด้วยความไม่ประมาท นั้นล่ะ จึงจะสมกับที่ได้เกิดมาเป็นคน